สวัสดีครับ บริษัทพูลสุขเซอร์วิสจำกัด วันนี้เรามานำเสนอผลงานปรับปรุงสระว่ายน้ำใหม่มาให้ชมกันครับ
สวัสดีค่ะช่างเกียว หน้างานที่นี่เราปรับปรุงอะไรไปบ้างคะ แล้วสาเหตุที่ต้องปรับปรุงคืออะไรค่ะ
สาเหตุที่ต้องทำการปรับปรุงสระนั้น ก็เพราะว่าเดิมทีที่นี้ใช้ระบบสระแบบเกาะขอบสระทำให้อุปกรณ์ต่างๆ ต้องโดนแดดโดนฝน ปัญหาตามมาคือปั๊มเสียบ่อย พอฝนตกน้ำก็ท่วมปั๊มอีก ลูกค้าจึงปิดสระไปสักพักหนึ่ง แต่พอปิดสระปัญหาตามมาคือ น้ำในสระเขียวลงเล่นไม่ได้ ลูกค้าจึงได้ทำการติดต่อให้ทางพูลสุข เข้าไปสำรวจหน้างาน ดูว่ามีทางแก้ไขแบบไหนบ้าง ทางเราจึงแนะนำให้ติดตั้งอุปกรณ์สระว่ายน้ำมาตรฐานที่เหมาะสมกับคิวน้ำ เพื่อจะให้การกรองน้ำ การโฟลว์ของน้ำเต็มไปอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วลูกค้าจะหมดปัญหาเรื่องสระว่ายน้ำไปอีกเลยครับ
อ๋อ ดีเลยค่ะ แล้วแผนงานหรือขั้นตอนการทำงานที่ช่างเกียวเสนอลูกค้าเป็นแบบไหนคะ
ก่อนอื่นเราก็ส่งตัวอย่างผลงานที่เคยทำกับสระลูกอื่น อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจถึงขั้นตอนการทำงานว่าจะทำแบบไหน อย่างงานปรับปรุงระบบสระเก่า เราก็ต้องทำการติดตั้งอุปกรณ์ รวมไปถึงงานเดินระบบท่อจ่าย ท่อดูดต่างๆ ให้ลูกค้าได้เลือก โดยเฉพาะเรื่องการเดินท่อ ซึ่งจะสามารถทำได้ 2 แบบคือ แบบเดินลอยไปบนพื้นเลย ซึ่งจะสะดวกต่อการเดินท่อ ราคาประหยัดและเสร็จเร็ว หรืออีกแบบคือ เดินแบบฝังท่อเพื่อความสวยงาม แต่ก็มีค่าใช้จ่ายสูง เพราะต้องทำการกรีดพื้น เก็บงาน ปูกระเบื้องคืน ซึ่งทางลูกค้าเห็นว่าเป็นสระของตัวเอง มีไว้ลงเล่นกับครอบครัว จึงไม่ได้โฟกัสที่เรื่องความสวยงาม ลูกค้าจึงเลือกเดินระบบแบบเดินท่อลอย ที่เน้นเรื่องความเร็ว และราคาที่ประหยัดกว่าครับ
ซึ่งดูจากในคลิปนี่ก็ถือว่างานปรับปรุงสระที่นี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะช่างเกียว
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะสรุปขั้นตอนการทำงานให้ว่าเราได้เข้าไปทำอะไรบ้างนะครับ 1. ทำการทิ้งน้ำล้างทำความสะอาดสระใหม่ 2. ติดตั้งอุปกรณ์สระว่ายน้ำใหม่ทั้งหมด 3. เดินระบบท่อจ่ายผนัง ท่อดูดตะกอนและท่อฟุตวาล์ว 4. ทำการปรับสภาพน้ำใสพร้อมลงเล่น ติดต่อสอบถามได้ที่ 095 616 6299 บริษัทพูลสุขเซอร์วิสจำกัด ตลอด 24 ชั่วโมงครับ